สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้กันนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนว่าอาจารย์วชิรศักดิ์จะมีเลขเด็ดอะไรให้เราบ้าง
46 48 49 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ ผมให้10หางพอ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ จากอาจารย์วชิรศักดิ์ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ